ตอนนี้ส่งลูกทัวร์นะครับ ลูกทัวร์ลูกค้าที่ อิ่มอุ่นรีสอร์ทครับภูทับเบิกนะครับ ทะเลหมอกสวยมากเลย ยามบ่ายครับ หมอกหลังฝนนะครับ เดี๋ยวแผนภาพให้ชมนะครับ นี่แหละครับ มาหยุดแวะที่ร้านกาแฟนะครับ ไร่สตรอเบอรี่ ทางลงจากภูทับเบิกครับ ทะเลหมอกยามบ่ายสวยมากเลย แต่ฟุ้งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าลมกระโชก ทางฝั่งเลยภูเขานู้นก็จะเป็นลมสักนะครับ หมอกนิ่งๆอยู่ ครับนี่ก็ขาลงจาก ภูทับเบิกนะครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อย นะมาถึง S5 หมอกสวยดีครับ แต่ก็ผ่าน S5 มานะถึง S5 พูดไม่ออกเลย <laughs> ต้องใช้ความระมัดระวังสูงครับ ทางโน้นแหละครับทางเขาค้อนะครับ ก็โล่งแล้วก็เริ่มมีหมอกแถวแถวผาซ่อนแก้ว และนอกจากมีทะเลหมอกแล้วนะครับ ก็รู้สึกมีแปลงผักด้วยนะครับ ผักชี นะครับ สวยเลย ยามบ่ายนะครับ เส้นทางลงเขาจากภูทับเบิก ตอนนี้ก็มายืนอยู่บริเวณไร่ข้าวนะครับ ประมาณ S4 ทะเลหมอกยามบ่ายครับ ทางหล่มสักนี่สวยเลย ทะเลหมอกยามบ่ายนะครับ ประมาณ S4 ทางหล่มสักสวยเลย แผ่ออกมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็จะเห็นแถว ภูหอนะครับภูหลวงด้วยนะครับ เป็น background นะครับที่อยู่ไกลออกไปนะครับ หรือฟูจิเมืองเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือก็ภูกระดึงนะครับ นี่ครับภูกระดึงนะครับ อยู่หลังเมฆก้อนนี้ไป นะแต่ก็ไม่เห็นมากเท่าไหร่เพราะว่าเราลงมาต่ำแล้วนะครับ ก็จะไปเห็นที่ภูหอนะครับที่ชัดที่สุดครับ แล้วก็เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงครับ ให้เห็นทะเลหมอกยามบ่ายนะครับ เส้นทางลง หมอกหลังฝนครับ ครับนี่ครับนะลงจากเขามาแล้วนะครับ หนุ่มเสือก็วิ่งเข้าบ้าน แล้วก็รู้สึกว่ามาพบกับ ทะเลหมอกชุดเมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านลงมา S3 S4 นะครับ นะนี่ก็อย่างสวยงามเลยนะครับ ถ้ามองจากข้างล่างแล้วนะครับ ไม่ได้มืดไปทั้งภูเขานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณครึ่งภูเขานะครับ อันนี้ก็หมอกยามเย็นเลยครับ เช้าก็น่าจะสวยนะครับ เพราะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทะเลหมอกที่ภูทับเบิกนะครับ ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึงทะเลหมอกพอไปใกล้ๆทะเลหมอกนะครับ ก็ถึงบ้านพอดีครับอ่ะ เดี๋ยวอย่างไรนะครับ หนุ่มเสือจะนำภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เอาไว้พบกันทริปหน้าครับทริปนี้ขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ